สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้เฮากะมา รับจ้าง มัด กิ่งสาลีคือเก่าแล้วครับ กิ่งแพรนะครับ หลังจากเฮาหยุดไปสองมื้อนะครับฝนตก ฝนตกมาสองมื้อนะครับ หยุด กลับมาเฮ็ดงาน วันนี้มาเฮ็ดงานกันตั้งแต่เช้านะครับลมก็วีวี อากาศก็ค่อนข้างสิหนาว
นี่เป็นอัน งานอยู่สิบ่คันตัวนี้มันอยู่ซื่อทางนี้เขาก็ลงทางนี้เลย
อืม
คันตัวนี้อยู่ทางพุ่นเขาลงทางพุ่นจังซี้นะ
อืมอืม
ตัวนี้มันเป็นงาเก่า งาเก่าคันหมู่นี้มันยาวจังซี้คันมันยาวไว้คานี่เราก็ตัดตัวนี้มัดใหม่
อ๋อ
อันเพิ่นอยากให้มัดใหม่ ตัวสีเรามัดเลย ตัวนี้ ตัวสีเรามัดเลยมัดช่วงกลางใหม่เอาไว้
อืม
ถ้ามัดแบบนี้มันสิง่ายกว่ากันเด้อ เขาเจ้าก็มัดจั่งซี้ล่ะ เราขอดตาไก่ก่อน ปึ๊บ คือตัวนี้มัดสองตัว เนี่ยปึ๊บ กะว่าเอาอีกช่วงกลาง ช่วงเอาอีกช่วงนี้
กลาง
เอาช่วงนี้บ่ได้เด้อแต่ว่าช่วงนี้หม้องนี้มันสิโก่งมีไงเราบ่เอา
อืม อืม
เดี๋ยวเอาแต่ช่วง
ช่วงกลาง
ช่วงกลาง ขวดจั่งซี้แม่นบ่ ปึ๊บ ม้วนหนึ่ง ม้วนสองรอบ จับมันนี่ปึ๊บ ดึงมันตัวนี้มันห่างจักหน่อย
จบ อ๋อ
เวลาต่อไปมันสิใหญ่ เราก็ดึงมาอีกช่วงนี้ตัวนี้ดูดมาทีละซึบ ดึงมันนี่ก่อนปึ๊บ ดึงมันเข้า นี่ครับนี่ก็เข้ากลางเลยเขาตัดก่อน ทบมาปุ๊บ ไว้มันคัดมากสิ ให้มันคัดตัวนี้มันค่อยอยู่นี่ คัดมาเฮาก็ กอดหูตายมานี่ละนี่ หูตายมาสุดดึงปุ๊บ
อืมโอเค
ประมาณสักนี้ละให้มันสูงกว่าตัวเก่า ตัวเก่ามันสิเนื้อมลง ดึงไปมันสูงมันสิ
อืม
บ่ให้มันโก่งคักกันนะ เอามัดเบิ่ง นี่เลยแล้วกันเอ้ยตัวของสีเขามัดไม่เลยเขามัดสองสีเลย ตัวตัวตัวเก่ามันสิ ม้วนรอบเดียวก็ได้แต่มันอยู่ตัวนี้ ช่วงนี้มันบ่อยู่ห้องม้วนสองรอบเองตัวนั้น
เอาไปลงสิ
ตัวนี้ตัวเก่าเขาลงผีเลย
เอาตัวกลาง
เอาลงตัวต่ำ กันไกล ตั้งบันไดไหม
เอานี่กันด้วยนะ
อืมเอานี่ละ เอากันไกลไปเบิ้ง อืม ตัดออกปึ๊บ วัน ตัด ตัดเที่ยวก้อนก็ได้มันเที่ยง
เอาเสร็จแล้ว
เออ ปึ๊บ ถอดเชือก ถอดเชือกก่อน
เอาละ
เออ
เอาละ
เชือกปึ๊บ ปล่อยปล่อยสนเชือกยาวๆก็ได้ที่แรกห้องบ่นี่ ปล่อยมันยาวๆก็ได้เพราะว่าที่แรกของเขาอยู่บ่ถนัด กอดไว้คาคืบนึงเลยตัว เออนั่นละ เออ
ตอนตอนนี้ของมันเนาะ
แล้วตัวตัวนี้ม่วงคล่อง
ก็ต้องของ
เอาเอาส่วงทั้งเทิงม้วน
ช่วงนี้นะ
อันนี้เนี่ยเออเอา เอาส่วงเขานี่ม้วน ตัวนี้จับ ตัวนี้จับไปให้ใส่ก็ได้ เอาสี่ก็ได้นี่เอาเอาง่ายๆเอาจับเอาเอาจับเอาสี่ก็ได้ง่ายนี่
เออ
แล้วเอาสีม้วน สอง
ปุ๊บสองม้วน
ว่ามึงเออเพราะว่ามึงนี้มันบ่อยู่นะ
ครับ
อันนั้นสี่เขาเอาม้วนเดียว
ครับ
ปึ๊บ เห็นบ่ นี่มันจะมาอยู่เออเขาวงสักนี่นี่เขาวงมาอยู่สิบ่เออดึง
ของวง แล้วก็ดึงอืม
นี่ นี่กะเอา
ก็จะ
ดึง อ่ะไปดึงดึงเอ้ยดึงดึงลงพักเลยเพราะมันเป็นงาเก่า เออเออ
งาเก่าดึงเสือกเข่งๆงาไม่จังอยู่อยู่
เออนี่เงา ปึ๊ด เห็นละ
งามันของเฮาสิบ่คุณ
ลองขึ้นไป
คืออะไรของเฮาคุณบอก
คล่องเออลัดมาทางไหนก็ได้ลัดมาทางที่ คัดบ่คัดคัดทาง
ครับผมอ่ะ
เออคัดขึ้นมาพี่เนี่ยเนี่ยไอ้เชี่ย ขึ้นบันไดเขาก็ตั้งบันไดดี ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บอืมวิธี
วิธี มัดไอ้
ก็มัดขอดตาไก่ก่อนปึ๊บสี่ปึ๊บ งาไม้นี่เพิ่นแหวสูงกว่างาเก่าบางทีเพิ่นบ่ให้มันโค้งแรง
อ่า
คันคันว่าช่วงพี่มันสิโค้งมันสิแอ่นเราต้องมัดส่ง
อ๋อ โค้งหลายบ่ได้แม่นบ่
ครับโค้งหลายบ่ได้
อืม
ต้องมันนี่รอบหนึ่งปึ๊บ
เกี่ยว เกี่ยวสองรอบติ
เกี่ยวสองรอบครับ หนึ่งรอบสองรอบร้อนบ่
อืม
นี่ ตัวนี้พับมันนี่เขาหูอยู่นี่ตีดึงปึ๊บอืม
อ่า อ๋อ
อืม เนี่ยตัวนี้งาใหม่งาเขาเจ้าช่วงใหม่ๆตัวนี้งาเก่า
อืม
งาใหม่ต้องสูงกว่างาเก่า
อืม
เราตัดเรากาไปปึ๊บเราตัดปึ๊บ ดึงขึ้นมาปึ๊บ เกี่ยวมาทางนี้ปึ๊บ
อ๋อ
ปึ๊บ ขอด
โอ้
ดึงปึ๊บ
เรียบร้อย
เรียบร้อย
โอเคโอ้นี่แหละที่มัดกิ่งไม้เนาะ
นี่แหละครับแบบนี้แหละ มัดกิ่งไงทีนี้ไล่ไปเรื่อย
อืม
บอกว่ามาฝนอยู่ที่แรกซั่น
เออ
โอ้ยนี่ลุยหลายลุยหลาย เลือด ว่าหั่น ฝนเราก็ไคแน่ซั่น บ่รู้จักเนาะ ซ้ำซื้อใหม่ตัวน่ะ
อืม
โอ้ย โอ้ย นี่สองกิ่งนะ แมนนี่ อันนี้ปุ้นตัวปู้เนี่ยกิ่งเนี่ย เอากระใจถ่ายยูทูบอยู่เนี่ยเริ่ม จองกิ่งนะ เออน่ะ อันนี้ปุ้นตัวปู้นี่ กิ่งเนี่ย เนาะ ฮะตั้งแต่มานี่ อ้อยได้อันพรีเซนเตอร์ได้เงินนักเหลือเปิ้ลเนาะ แค่เสียอ้อย
และแล้วเราก็เสร็จอีกหนึ่งแปลง นะครับ แล้วก็มื้อนี้ก็เสร็จ เรียบร้อยแล้วนะครับผม แล้วเจอกัน แปลงนานะครับเนาะเอาไว้ ไว้พอกันแปลงนานะครับแปลงนี้ก็ แค่นี้นะครับมื้อนี้ ไว้พอกันแปลงนานะครับ